รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้ ช่วงแม่อยากกิน จะพาไปกินอาหารกลางวัน แต่พอเข้าไปในร้านเหมือนได้ไปดินเนอร์ในร้านกลางคืน
จะแนะนำให้ทานจากชั้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณอาร์ตไม่บอกนะด้าก็จะเริ่มจากข้างบนลงล่าง
ช่วงแม่สายมู ใครที่กำลังทำงานหนัก เจ้านายไม่รัก หรือเงินทองติดขัด อาจารย์เป็นหนึ่งจะมาบอกวิธีจัดโต๊ะทำงานให้ปัง
มาค่ะแม่ด้า
แม่ตูน
จ๋า
พามาเดินอะไรเนี่ยตึกปิดหมดเลย
เอ้ยแถวนี้เขาก็คงปิดกันแต่มีร้านเนี้ยไม่ปิดแน่ๆ
หรอ
และถ้าแม่ด้าเปิดประตูเข้าไปข้างในแม่ด้าจะแบบชอบมาก
ว้าวไหมจะว้าวไหม
มันจะว้าวว้าวอย่างนี้เลย
ว้าวว้าวเลยเหรอ
ว้าวว้าวอย่างนี้เลยอยากรู้ไหมล่ะ
เฮ้ย ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไหน
นี่ร้านนี้ป้ายกลมๆนี่นี่นี่ป้ายกลมๆ
เนี่ยเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
เอา นี่เขาปิดหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีทางเข้าเลยแม่ตูน
แม่ดูดีๆสิมันมีประตูอยู่นะ
ไหนอะ
แม่ดูดีๆประตูทองทองนั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ
ประตูทองทองนั่นน่ะใช
นี่ป่ระตูเหรอให้ผัก
แค่ทางเข้าก็งงแล้วเป็นไงล่ะ
ใช่ อาร์ติเซียอะไรอย่างนี้
อาร์ทิเซียร้านนี้
คือเข้าไปเลยนะ
เชิญค่ะ เป็นไงแม่
เฮ้ย
ช่วงแม่อยากกิน สนับสนุนโดย ผงปรุงรสฟ้าไทย พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
แค่ทางเข้าก็หายากแล้วพอเข้ามาข้างในก็ยังมืดอีกร้านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามขึ้นไปดูข้างบน
จริง ค่ะ ต้องขึ้นข้างบนไปอีกเหรอ
ถูกต้อง
โห หุยเหมือนบรรยากาศเหมือนแบบมาเที่ยวกลางคืน
โอ้ยใช่เหมือนมาดินเนอร์หัวค่ำหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมาดินเนอร์ ข้างนอกอ่ะดูยังเป็นกลางวันอยู่เลยนะแต่ว่าข้างในค่ะดูเหมือนมาดินเนอร์แล้ว
ใช่นี่ไงแม่ด้าเป็นไง
ค่ะด
โดนีไหม
โดนอุ๊ย
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะเจ้าของร้านมารับถึงที่เลย
ะ คุณอาร์ตนะคะคุณอาร์ตเจ้าของร้านจะบอกว่าการตกแต่งเนี่ยมันดูเหมือนแบบจากข้างนอกอะที่ดูเป็นกลางวันเลยแบบคือเข้ามาแล้วเหมือนมาดินเนอร์นะ
คุณอาร์ตค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อยากให้มาเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยคืออยากให้เป็นคาเฟ่สไตล์เท่ๆด้วยค่ะใช่ค่ะให้ไม่เหมือนใคร
อ๋อ
อันนี้เป็นงานศิลป์ด้วยใช่ใช่แล้วซึ่งตัวเนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนสื่อว่าเราเป็นคาเฟ่หรือว่าร้านลึกลับที่ต้องหาถึงจะเจอ
อ๋อเหรอ อ๋อ เป็นงานศิลปะ
เป็นงานศิลปะใช่ก็คือเป็นที่มาของชื่อร้านด้วยก็คือ Art Tea Sia ก็คือเป็นดินแดนของงานศิลปะและชา
อ๋อ
ใช่ ค่ะเครื่อง
นั่นหมายความว่าร้านนี้คือจะเน้นชา
ค่ะ ใช่ค่ะเครื่องดื่มของเราก็จะเป็นม็อกเทลชาหรือว่าชาเย็นชาร้อนอย่างเงี้ยค่ะเด่นใช่
เดี๋ยววันนี้ให้คุณอาร์ตลองจัดมาวันนี้เราอยากจะชิมเหลือเกินว่าร้านอาร์ติเซียเป็นยังไงค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าตึกอายุเยอะใช่ไหมคะอาหารเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ไปทิศทางเดียวกันก็คือเป็นอาหารไทยโบราณประยุกต์
โอ้
ก็
อุ้ย
โหย
แม่เราเจอแต่อะไรโบราณโบราณเนาะ
วันนี้ชอบมากเลยแต่ว่าพิธีกรไม่โบราณนะคะ
เออ ได้ได้ได้
ไทยโบราณประยุกต์ที่ทานง่ายค่ะ
โอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะที่ modern
งั้นเดี๋ยวเราจะขอลองรับประทานแล้วก็ชิมดูซิว่าแม่จะว่าได้ไหมนะวันนี้
ได้
ค่ะได้
ไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะงั้นเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนเลยชอบตรงที่วางแก้วอะค่ะแบบ
เอ อ
ให้มีไฟก่อนอะไรอย่างนี้นะคะสวยมากลักษณะดูเป็นค็อกเทลเลยอะ
สวยอ่ะ ใช่
แต่เป็นม็อกเทลค่ะของม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีค่ะชื่อ
ฮะ อ๋อม็อกเทลนะไม่มีแอลกอฮอล์
Van Gogh Night ค่ะเพราะว่าที่นี่คอนเซปต์เป็น art ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มของเราก็จะเป็นชื่อของศิลปิน
โอ้
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นชาอัญชันค่ะแล้วก็
ชาอัญชัน
น้ำมะนาวแล้วข้างบนก็จะเป็น
น้ำมะนาว
mix tea ค่ะ
แม่ว่าได้อันนี้แม่ว่าได้
อร่อยไหมแม่ สดชื่นขึ้นมาเลยนะ
คืออันนี้คือแบบอากาศข้างนอกร้อนๆมาแล้วก็มาทานอันนี้คือสดชื่นเลยมันชื่นใจมันมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความแบบชุ่มคอของชาอะไรแบบนี้แล้วก็หอมอัญชันเพราะฉะนั้นแบบมันลงตัวมากๆสำหรับ
โอเค
ม็อกเทลอันนี้
อ่ะของตาตูนแล้วแต่ว่าตูนถามก่อนเลยว่าแก้วนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่า Muka's Flower ค่ะมูก้าเป็นศิลปินที่เป็นคนวาดรูปลงไพ่ทาโร่ค่ะที่เราปกติเราใช้กันใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่ค่ะเป็นชาสตรอเบอรี่กับชาลิ้นจี่ค่ะ
อุ้ยเหมาะกับเร
ใช่ค่ะ
เหมาะหวานๆเหมาะ
า
สวยๆค่ะ
กับ ผู้หญิงหวานๆอย่างแม่ตูนนะคะ
อุ้ยกลิ่นมันดีมากเลยอ่ะนี่มันม็อกเทลเนาะไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะลองชิมดูค่ะ
ม็อกเทลม็อกเทล ไม่เลิกเลยอร่อยอร่อย ยังไงแม่ว่าได้ไหม
แม่ว่าได้แม่ว่าดีแม่ว่าโดน
ยังไงรสชาติเป็นยังไง
ก็จะเปรี้ยวๆอมหวานนิดๆตามมาทีหลังแล้วก็มันหอมกลิ่นเลมอนอ่ะ ก็จะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหม
เราว่าเครื่องดื่มเหล่านี้สาวๆน่าจะชอบนะเพราะว่ามันมีรสชาติของความแบบสดชื่นเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีแม่แม่ว่าได้
ดีดีมาก อุ๊ย อุ้ยไทยโบราณมากเลยนะ
ใช่ค่ะ จะแนะนำให้ทานจากชั้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เพราะว่าเนื้อข้างในก็จะหนักแล้วก็ขึ้นมาล้างปากด้วยแตงโมข้างบนใช่
อ๋อนี่ถ้าเกิดว่าคุณอาร์ตไม่บอกนะด้าก็จะเริ่มจากข้างบนลงล่าง
ค่ะ
ใช่ลงข้างล่าง
<laughs> จากเบาไปหาหนักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือ เป็นอาหารโบราณจริงๆด้วยอย่างเนี้ยแตงโม
แตงโม
กับปลา
ปลาแห้งแตงโมใช่
ไม่ค่อยมีใครทำทานแล้วนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
งั้นเรามาลองชิมกันเลยดีไหมคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างชั้นนี้
ข้างล่างชั้นล่างสุดก็จะเป็นค้างคาวเผือกนะคะ
ค้างคาวเผือก
ข้าวเผือกใช่ค่ะเป็นของว่างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองค่ะ
คืออะไรค้างคาวเผือก หรอ
ใช่ค่ะข้างนอกเป็นเผือกข้างในเป็นกุ้งป่นนะคะกับมะพร้าวคั่วค่ะทานคู่กับน้ำอาจาดนะคะ
หรอ นี่มีอาจารย์อยู่ตรงนี้นะคะนี่
ใช่ค่ะ
เอาแม่ด้าลอง
อุ้ยไม่เคยทานมาก่อนเลยอ่ะ
อุ้ยหอมน้ำมาจากตีขึ้นจมูกเลย
มันจะไม่กรอบมากแต่มันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ดี
เหมือนทอดมันคล้ายๆทอดมันนิดๆ
texture ล่ะค่ะมันจะ
texture
แต่ว่ามันไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดข้างในคืออะไรนะคะ
ข้างในคือกุ้งที่ปรุงรสค่ะเป็นอ่อมบดอะค่ะแล้วก็กับมะพร้าวคั่วค่ะผสมกัน ใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ส่วนแป้งข้างนอกเป็นเผือก
นี่ ข้างในคุณเห็นไหมอ่ะ
เผือกกับแป้งใช่ค่ะ
โอ้
เนี่ยข้างในนะคะมันก็คือกุ้งบดนะคะแล้วก็ผสมกับมะพร้าว
มะพร้าวคั่วใช่ค่ะ
มะพร้าวคั่วมินอ๋อมันหอม
มันหอม
ใช่ค่ะ
หอมมะพร้าวคั่ว
ไม่น่าล่ะ อุ๊ยอร่อยเลยอันนี้อร่อยเลย
นี่ไงเนี่ยอ่ะหยิบอาจารย์มาเลย
อร่อยเลย
อร่อยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องอาจาดก็ได้เลยเนี่ย
ตอนเนี้ย อุ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้ดีแล้วนะอันนี้ว่าดีแล้วนะ อันต่อไปค่ะเมนูนี้ขอหมุนหน่อย
ตัวที่สองจะเป็นข้าวตังอ่องนะคะก็คือเป็นข้าวตังแล้วก็เป็นน้ำพริกอ่องอยู่ข้างบน
อ๋อปกติถ้าเรากินข้าวตังเนี่ยมันจะเป็นหน้าหมูใช่ไหมแม่
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้ำพริก
แต่นี่เป็นน้ำ
น้ำพริ
อ่อง
พริกอ่อง
กอ่องใช่
คำเดียวไหวไหมเนี่ยอันเนี้ย
เราไหวอยู่แล้วแหละแม่ตูน แหมคำเล็กๆคำเล็กๆลองนะลองนะแม่ตูนโชว์ความสามารถ
คำเล็กๆเดี๋ยวลองดู อุ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอม หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงอร่อยไหมดีมากเลยใช่ไหมได้มาแม่ตูนได้ไหม
ได้
ได้เลยให้แม่ตูนเคี้ยวก่อนเพราะว่าแม่ตูนเต็มปากเลย <laughs> ยังไงยังไง
ตัวน้ำพริกอ่อง มันจะมีความเผ็ดนำนิดนึง
ค่ะ
บางที่เรากินน้ำพริกอ่องอ่ะมันจะหวานแม่นึกออกไหมแต่ที่นี่ไม่หวาน
มาที่ชั้น2กันบ้างดีกว่าอันนี้คืออะไรคะ
คือเมี่ยงใบชะพลูกุ้งสดค่ะใช่ค่ะแต่ว่าของเราจะใส่หลายส่วนผสมให้มี texture ที่ มีหลายมิติอะค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องมาตักเองก็คือว่าทางร้านน่ะ
ใช่ค่ะ
มาอยู่แล้วผสมให้อยู่แล้วนะคะ
พิธีกรบ้านนี้เขาแข่งกันกินคำใหญ่ใช่ไหมคะ อร่อยไหมแม่ แม่พูดสิคะแม่
ดีมาก
โอ้
แม่ว่าได้
แม่ว่าได้ใช่ไหม
อันเนี้ยเอามา 5-6 คำก็กินหมด ดี
แม่ด้าอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะจ๊ะ เพราะยังเหลือชั้นบนสุด ชั้นสุดท้ายให้ได้ชิมกันต่อ ช่วงหน้านอกจากจะมาชิมอาหารเมนูนี้แล้ว อาจารย์เป็นหนึ่งจะมาบอกวิธีจัดโต๊ะทำงานอย่างไรให้รวยกันค่ะ สักครู่เดียว แม่ว่าได้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ
มาด้านบนบ้างดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นแตงโม
แล้วก็เป็นปลาแห้งข้างบนค่ะปลาช่อนแห้งค่ะ
แตงโมปลาแห้ง นี่
สดชื่นไหมคะ
จริง คือแตงโมมันหวาน กินแล้วน้ำมันเยอะมันสดชื่นอยู่แล้วล่ะ แล้วมันตัดกับเค็มเขาเรียกปลาแห้งอ่ะความเค็มของปลาแห้ง มันเลยเข้ากันได้ดี นี่คือโบราณเขาคิดมาแล้วเนาะว่าทานแล้วมันจะลงตัว ค่ะ เป็นไงแม่ตูนดีไหม ชื่นใจไหม อร่อย
จริงด้วย ถ้าร้อนๆมาจากข้างนอก แล้วมาเจอเมนูนี้ ก็จะรู้สึกสดชื่น
เดี๋ยวให้คุณอาร์ตฝากร้านสักนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากร้านอาร์ทีเซียด้วยนะคะอยู่ถนนทรงวาดเดินมา5 นาทีจากถนนเยาวราชค่ะหรือว่ามาทางท่าน้ำราชวงศ์ก็ได้ค่ะนั่ง
ค่ะ
ก็ได้
เรือข้ามฟากมาใช่ค่ะ
แล้วก็
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ต
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณอาร์ตขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณ
มากๆอร่อยทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ช่วงแม่สายมู
ช่วงแม่สายมูวันนี้ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน หลายๆคนก็ทำงานนะคะ ตูนก็ทำงานเหมือนกัน แต่บางครั้งเนี่ยคือทำงานก็หนักอะทำไมเงินก็ไม่ได้ทำงานมาตั้งนานแล้วเจ้านายไม่เห็นใจสักทีไม่ขึ้นเงินเดือนให้สักทีมันมีอะไรนักหนา ถ้าจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานให้มันดีนะคะ อาจจะราบรื่นขึ้นก็ได้กับเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน แต่จะจัดยังไงมีวิธียังไงบ้าง ไปฟังอาจารย์เป็นหนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ
และวันนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องของโต๊ะทำงานกันบ้างค่ะ ว่าในห้องทำงานเนี่ยเราควรจะจัดโต๊ะทำงานยังไงควรจะทำอย่างไรค่ะ มีหัวข้อด้วยกัน 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จัดธาตุให้ถูกต้องค่ะ คนจีนเรียกหยินและหยาง ชายและหญิงดังนั้นโต๊ะในการจัดธาตุคือไฟและน้ำเขาเชื่อกันว่าไฟและน้ำนะคะ สามารถทำลาย สามารถเป็นประโยชน์ได้ในเวลาเดียวกัน วิธีการค่ะนะคะ หันหน้าเข้าตัวโต๊ะไปยืนตรงข้ามนะคะ ขวาไฟซ้ายน้ำแสดงว่าฝั่งนี้เนี่ยควรจะเป็นน้ำนะคะ การจัดวางน้ำหลายคนชอบเลี้ยงปา หลายคนชอบมีน้ำพุน้ำล้นเล็กๆหลายคนชอบมีเกี่ยวกับน้ำจำไว้เลยค่ะน้ำควรอยู่ฝั่งซ้ายมือส่วนใครที่ชอบมีโคมไฟเห็นไหมที่มีโคมไฟเพื่อวางส่องแสงสว่างไม่พอไฟอยู่ฝั่งไหนคะท่านผู้ชมไฟอยู่ฝั่งขวาค่ะเพราะขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำนั่นเองเมื่อเราวางถูกหลักความสมดุลก็จะเกิดขึ้นความร่ำรวยก็จะมาเยือนค่ะส่วนเรื่องที่2เคล็ดลับค่ะสำหรับใครทำธุรกิจการค้าขายทำออนไลน์หรือใครที่ต้องอยู่กับยอดขายหรือต้องทำเงินทำรายได้หรือเจ้าของธุรกิจนะคะแนะนำค่ะให้หาเหรียญหานะคะใส่ไปในแก้ว8เหรียญค่ะขอเป็นเหรียญ10นะคะวางไว้ใส่ในแก้วน้ำไม่ต้องใส่น้ำนะคะนำมาวางอยู่ฝั่งซ้ายหรืออยู่ฝั่งน้ำนั่นเองค่ะเพราะจะเปรียบเสมือนความสมดุลเขาบอกว่าแก้วเมื่อใส่เหรียญลงไปเปรียบเสมือนปากซับที่กินเงินอยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับที่อาจารย์เนี่ยบอกใครหลายคนแล้วอู้ถ่ายยอดขายถล่มทลายนะคะแล้วแน่นอนค่ะหลายคนอยากตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนยศวิธีการง่ายๆค่ะเขาบอกปีนี้ค่ะให้หาพรมสีเขียวตัดพรมสีเขียวเป็นผืนเล็กๆวางไว้ใต้โต๊ะแล้วเอาขาเนี่ยวางนั่งทำงานบนพรมฟังดีๆนะคะเขาเชื่อว่าพรมสีเขียวเปรียบเสมือนพรมที่วางไว้แล้วจะเสริมความเป็นมงคลเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเมื่อวางเสริมแล้วเนี่ยเงินก็จะเสริมเพิ่มขึ้นสาขาก็จะมีมากขึ้นใครทำตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีความเคลื่อนไหวที่ดีค่ะนี่คือพรมนำมาวางไว้นะคะดีเลสค่ะนะคะส่วนข้อที่4นะคะการวางน้ำอย่างที่บอกค่ะน้ำเนี่ยเราควรจะมาวางแต่สำคัญแบบนี้ค่ะขอขยี้แล้วขยายนิดหนึ่งค่ะถ้าปล่อยให้แห้งเมื่อไหร่เงินหมดนะคะถ้าเกิดปล่อยให้ตะไคร่ขึ้นน้ำแห้งมีขอบมีเลอะเคลอะปล่อยให้สกปรกชีวิตรักก็พังนะคะต้องระมัดระวังที่สำคัญถ้าเกิดปล่อยแบบนั้นเนี่ยเจ้านายก็ไม่รักนะฝั่งน้ำวางฝั่งซ้ายมือและอย่าให้สกปรกดูแลให้ดีแล้วอะไรจะดีค่ะนะคะส่วนข้อที่5นะคะแน่นอนง่ายมากง่ายที่สุดคือต้นไม้ค่ะส่วนเรื่องของต้นไม้ค่ะหลายคนเชื่อว่าตอนนี้ต้นไม้มงคลมีมากมายบางคนหาต้นไม้ที่มาวางนิยมวางไว้บนโต๊ะให้วางฝั่งซ้ายมือนะคะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งน้ำค่ะนะคะเมื่อมาวางแล้วสำคัญจะต้องมีติดชื่อของต้นไม้ด้วยนะคะสมมติชื่อว่าต้นมงคลเดี๋ยวนี้ค่ะเวลาคนเดินมาโต๊ะเธอแล้วมาเห็นต้นไม้พออ่านว่าต้นมงคลรวยแล้วรวยอีกใครรวยคะเจ้าของต้นไม้รวยคนโบราณเขาเชื่อว่าเมื่อมีชื่อเขียนแปะตรงต้นไม้เนี่ยเมื่อมาทักมาทายไกลว่าจะร่ำรวยดังนั้นเมื่อนำต้นไม้มาให้เขียนชื่อติดให้เธอหน่อยนะคะที่เป็นมงคลต่างๆถ้ามีวินัยนำมาวางและดูแลให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเงินก็จะเยอะนั่นเองดังนั้น5ข้อที่อาจารย์แนะนำลองปรับและลองทำกันดูค่ะจะเสริมสิ่งต่างๆให้โต๊ะทำงานคุณมีความเป็นมงคลและเจริญรุ่งเรืองค่ะศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนค่ะ
ทริคง่ายๆเลยทำได้ทุกโต๊ะนะคะจงจำไว้ว่าหันหน้าเข้าโต๊ะตัวเองด้านขวาเป็นธาตุไฟด้านซ้ายเป็นธาตุน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับไฟไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กไม้ขีดหรือจะมีโคมไฟเอาไปวางไว้ด้านขวาก่อนเลยหรือว่าเป็นน้ำอะไรล่ะน้ำเปล่าที่เราทานแล้วเราถือเข้ามาเนี่ยนะคะก็วางไว้ด้านซ้ายได้อาจจะมีโหลปลาเล็กๆหรือว่าต้นไม้มีน้ำเทเล็กๆก็เอาไว้ด้านซ้ายแค่นี้เองค่ะง่ายมากจัดการได้ทุกโต๊ะแน่นอนแล้วจะเฮงแล้วจะปังงานพุ่งปรี๊ดเลยค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ แม่ว่าได้ ช่วงแม่ว่าดี
แม่ว่าดีช่วงนี้ค่ะบอกเลยใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะห้ามพลาดเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะมีเคล็ดลับจากผู้ชายคนนี้มาฝากกันในเรื่องของมูอย่างไรให้ทำธุรกิจได้20 ล้านภายใน1 ปีพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยถ้าถามถึงเรื่องมูต้องถามถูกคนนี้ถูกคนแล้ว
โอ้โห
ยังไงพี่มูยังไงให้ธุรกิจเฮงปังได้ข่าวว่าปีแรกก็ทำกำไรไป20 ล้านแล้วนะ
หนึ่งคือแบบเราต้องมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์นะครับต่อลูกค้าของเราด้วยนะครับและนอกจากนั้นการเรื่องของการมูมันเป็นความเชื่อของบุคคลเนาะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามูอย่างเดียวแต่ถ้าเราไม่ทำงานมันก็ไม่ได้เนาะ
อ่ะงั้นอยากรู้เลยว่าพี่มูอะไรมูยังไงท่องบทไหนเอาแบบละเอียดเลยนะ
จริงๆอ่ะก็คือไปกับอาจารย์เชียงค่อนข้างจะบ่อยอย่างล่าสุดก็คือไปที่จังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันนะครับแล้วก่อนนี้ก็คือได้มีโอกาสไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองให้อาจารย์เชียงเป็นคนนำพิธีให้นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้นี่ครับผมองค์สาริกามา
อ๋อ อะไร อ๋อ
ซึ่งองค์นี้นะครับจะช่วยเรื่องของการค้าขายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีน้ำเมตตาหรือว่าการเจรจาธุรกิจหรือว่าไปพบเจอผู้คนเนี่ยทำให้คนเนี่ยรักและเมตตาเราได้ง่ายขึ้น้อันนี้เป็นความเชื่อบุคคลแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยคิดดีทำดีนะครับผมแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะครับ
โอ ค่ะ แล้วในเรื่องของธุรกิจทำไมถึงได้รายได้20 ล้านตั้งแต่ปีแรกเลยคะเพราะว่าอะไร
หลักๆก็คือน่าจะเป็นคุณภาพของสินค้านะครับอย่างที่บอกไปว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีความจริงใจและมีความซื่อสัตย์นะครับ
โอ้แบบนี้ดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องฟังเขาไว้ให้ดีๆแล้วทำตามได้ก็ทำ
แล้วก็อย่าย่อท้อจริงๆทุกอย่างไม่มีการแบบว่าทำครั้งแรกแล้วมันประสบความสำเร็จทุกอย่างมันต้องมีขวากหนามมันต้องมีอุปสรรคนะครับแต่อย่าย่อท้อถ้าเราคิดว่าเราทำสำเร็จมันต้องสำเร็จครับผม
แน่นอนนะคะพี่เล็กเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าทำงานหนักมากแต่ที่นั่งอยู่ตรงนี้หน้าใสมากพี่เล็กทำยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับ ทำยังไงก็นี่ครับเคล็ดลับก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วครับผม
โอ้
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยครับก็มีปัญหาหนักมากแม่ตูนเพราะยิ่งแบบพออายุเพิ่มมากขึ้นครับก็ยิ่งมีความแบบแก่เรื่องของริ้วรอยก็ตามมา
แล้วพี่ทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้ตัวนี้ครับคือผมเนี่ยใช้ตัวครีมมาร์กหน้าเรือนลูกฟ้าเนี่ยตั้งแต่ทำแบรนด์เนี่ยก็เข้าปีนี้ปีสู่ปีที่ 7คือผมใช้เนี่ย้
โอ้เหรอ โอ
มาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผลลัพธ์นี่อยู่ตรงหน้านี้แล้วครับผม
โอ้นี่เนื้อครีม
ดูจากหน้าผมได้เลยนะครับผมและยิ่งเนี่ยผมเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์หนึ่งนะครับคือผมต้องพูดความจริงกับลูกค้า
อ๋อ
ถ้าเราไม่กล้าพูดความจริง หรือไม่มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยผมก็ไม่กล้าที่จะมาบอกต่อนะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถไป
อ๋อ อ๋อ
search ได้เลยครับว่าแต่ละคนมีผลลัพธ์ยังไงนะครับ
อ๋อนี่คือเนื้อครีมนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนื้อครีมก็เป็นสีขาวๆแบบนี้อุ้ยพี่เล็กไม่มีน้ำหอม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยไม่มีสีด้วยเหรออันนี้
ใช่ครับซึ่งสารสกัดของเราครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับเรานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสตัวของไวแยมนะครับทำให้ผิวเราดูเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นดู fresh ขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก
ยังไงคะ อืม อืม
นอกจากนั้นนะครับตัวของเมล็ดแอปเปิลหรือว่า Pyrus melus เนี่ยจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเต่งตึงตัวถั่วเหลืองหรือตัวของโปรตีนเนี่ยจะทำให้ผิวเราดูแน่นขึ้นดูกระชับขึ้นไม่มีเรื่องของริ้วรอยร่องหมากนั่นเอง
อื ม โอเค โอ้ยแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันใช้ไปแล้วมันได้เรื่องของอะไรคะพี่เล็ก
เรื่องของความใสนะครับเรื่องของความสว่างกระจ่างใสเรื่องของริ้วรอย
ได้ข่าวว่านอกจากพี่เล็กใช้เองแล้วก็เห็นผลที่หน้าเขาเองแล้วเนี่ยนะคะยังมีคนอื่นๆที่ได้ใช้แล้วก็เอาผลลัพธ์นั้นมาบอกต่อพี่เล็กด้วยเยอะไหม
ครับ ครับ ใช่ คือลูกค้ารีวิวมาเยอะมากนะครับผมแต่ละคนก็เกิดความประทับใจอย่างเช่นไปออกงานอีเวนต์เนี่ยลูกค้าเข้ามาทักมาดูผิวหน้าพี่สิแต่ก่อนพี่ไม่กล้าไปไหนพอแบบตอนนี้ใช้ครีมมาร์กหน้าเลือฟ้าเนี่ยคือชีวิตเปลี่ยนเลย
อ๋อ อืม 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 โอ้ด
แล้วก็แบีบสามารถบอกต่อคนในครอบครัวได้
แล้วคุณภาพของการผลิตอะไรเงี้ยมีอย.ให้เราตรวจเช็คไหมคะ
มีอย. แบบชัดเจนนะครับสามารถไป search เลขข้างกล่องได้เลยครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับวันนี้ผมมีการทดลองแบบง่ายๆมาให้ดูนะครับถึงความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ครีมมาร์กหน้าเลือลูกฟ้านะครับ
อืม อืม โอเค ค่ะ
อันนี้ครีมทั่วไปตามท้องตลาดนะครับส่วนอันนี้เป็นชุดทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับมาทดลองกันเลยครับผมจากผงสีเหลืองนะครับดูครับ
ค่ะ
นี่
อุ้ยมันเปลี่ยนสี
เห็นไหมครับโรยนิดเดียวส่วนของครีมมาร์กหน้าเรือลุกไม่เปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ใช่ แปลว่าอะไรคะการเปลี่ยนสีแบบนี้
อันนี้แปลว่าไม่มีสารอันตรายครับคือสารประหลอดสารไฮโดรควิโนนเนี่ยมันทำให้กัดหน้าแต่ส่วนของครีมมาร์กหน้าเรือลูกฟ้านะไม่เปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นคือมั่นใจได้เลยครับถ้ายังไม่มั่นใจครับ
อืม หวาย อ๋อ ค่ะ
มีผลตรวจมาให้ครับ
โอ้ดีเลยค่ะ
นี่นะครับเป็นผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับตรวจนี่ครีมเลือลูกฟ้านะครับผมไม่พบสารประหลอดสารไฮโดรควิโนนสารสเตียรอยด์ครับทั้ง3สารไม่มีอย่างแน่นอนคือมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยและเห็นผลจริงนะครับผม
อืม อืม อุ้ยน่าใช้มากพี่เล็กคะนำโปรโมชั่นอะไรดีๆมาให้รายการแม่ว่าได้ต้องดีจริงๆนะ
รีบกดเบอร์โทรเลยครับที่ 1235 หรือว่าสแกนไลน์แอดก่อนครับ LLF456 ครับวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับเห็นไหมครับที่แนบอยู่บนอกอันนี้
อืม อ๋อ เห็นค่ะ
วันนี้นะครับจะได้รับองค์สาริกานะครับที่ผมเนี่ยพกติดตัวไปด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความมีเสน่ห์นะครับใครเห็นใครก็รักหรือว่าใครไปเจรจาธุรกิจต่างๆก็สำเร็จนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมเอามาฝากแฟนๆรายการด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับจะได้โปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับจากครีมมาร์กหน้าเดอะลูกฟ้านะครับเรียกว่าเอาไปทาหนาๆก่อนนอนนะครับผมรับรองได้ว่าคืนเดียวรู้เรื่องนะครับแต่ตอนนี้ครับต้องรีบโทรมาจองสิทธิ์ก่อนเพราะว่าจะได้รับนะครับผมของฟรีไปทดลองใช้ก่อนนะมูลค่า250
อืม อืม ค้าขาย อืม อุ้ย อืม
บาทนะครับเซตของเรานะครับซื้อ1นะครับผมแถมอีก1นะครับ
โอ้
แล้วก็ได้รับองค์สาริกา1องค์นะครับ ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ อะไรคะพี่เล็ก
ยังมีคาถาแถมให้อีกนะครับผมแม่ตูน
ให้เยอะมากค่ะคุณ
แล้วก็เมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มีอีก1 ซองครับไปทดลองใช้แบบฟรีๆครับถ้าไม่ดีจริงไม่เห็นผลจริงนะครับผมยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ครับแต่ตอนนี้ครับต้องรีบโทรก่อนเลยครับที่1235หรือสแกน LINE แอดนะครับที่ LLF456 ซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะครับที่ผมถือทั้งหมดเนี่ยในราคาเพียง999
ค่ะ
บาทเท่านั้นที่สำคัญจัดส่งฟรีด้วยนะค้รับ
โอ จะส่งฟรีด้วยเอาอย่างนี้
ใช่คือเซตนี้คือเห็นผลแน่นอน
พี่เล็กคะย้ำโปรโมชั่นอีกสักรอบนึงว่าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วจะได้อะไรบ้าง
ครับ จะได้รับครีมมาร์กหน้าเลอฟ้าทั้งหมด2กระปุกนะครับใช้ได้ยาวนานประมาณถึง 2-3 เดือนด้วยกันนะครับแต่ถ้าใครรีบโทรมาตอนนี้ครับผมแถมนะครับเป็นสินค้าทดลองนะครับมูลค่า250 บาทไปให้ทดลองใช้แบบฟรีๆ1ซองครับถ้าไม่ดีจริงไม่เห็นผลจริงครับผมยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าใครเป็น300สายแรก
ยังไงคะ
รับไปเลยครับองค์สาริกา1องค์นะครับผมพร้อมคาถาบูชาด้วยนะครับ
อุ๊ย อยากได้ด้วยอ่ะเอ้ยทีมงานโทรให้เลยได้ไหมตอนนี้
คือเซตนี้ได้ความปังได้ความแบบคุ้มค่าแน่นอนคือเดี๋ยวได้ว่าเป็นเซตหน้าทองได้เลยนะครับรีบกดเบอร์โทรเลยครับที่1235แล้วก็สแกน
ค่ะ อุ้ยโอเค
LINE แอดนะครับ LLF456 นะครับ
ปังแน่นอนวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืม999
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาทเท่านั้นสวยได้ปังด้วยนะคะ
ใช่ครับ
หมดเวลาแล้วกับช่วงนี้นะคะกับรายการแม่ว่าได้แต่เราจะกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะทาง ThairathTV ช่อง 32 ค่ะบ่าย 2:30 น.เปิดทีวีไว้ได้เลยค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรีบโทรนะครับ
เบาได้เบานะคะ คุณผู้ชายค่ะคือถ้ายังทำพฤติกรรมแบบนี้เลิกกันเลยดีกว่า
ถามจริง
ใช่
เบาได้เบาเหรอ
เบาได้เบาอ่ะ
แม่หมายถึงอะไรอ่ะแม่หมายถึงแบบ